โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ และในท้องทะเล สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเนียและครูปากิม
ใช่แล้วค่ะ มาพบกับครูปากิมแล้วก็ครูเนียค่ะ
เอ๊ะว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณครูปากิม มีแค่เราสองคนเหรอคะ
ก็สงสัยจะมีแค่เราสองคนนี่แหละค่ะ แต่วันนี้ครูปากิมไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยค่ะครูเนีย
เป็นอะไรล่ะคะครูปากิม
รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปนั่งรับลมชิลชิลดูคลื่นทะเลสวยๆมากกว่าค่ะ ร่างกายต้องการคลื่นทะเล
อะไรกันครับ ได้ยินเสียงแว่วๆว่าใครร่างกายต้องการขึ้นทะเลครับ
ก็ครูปากิมไงคะครูเทน งอแงบ่นว่าอยากไปเที่ยวทะเล อยากดูคลื่นทะเลสวยๆ แล้วสถานการณ์โควิดแบบนี้เราจะไปทะเลกันได้ยังไงล่ะคะ
ได้ครับ เที่ยวทิพย์ไงครับ <laughs> ล้อเล่นครับ เดี๋ยวครูเทนจะพาไปครับ
ครูเทนก็พูดไปค่ะ ชอบพูดหลอกเด็กให้ดีใจชิ
ก็พูดจริงๆครับ เดี๋ยวจะพาไปครับ
เย่เย่เย่ไปกันเลยค่ะ
ครับไปกันเลย ไปไปไป ตามมาดูกันเลยนะครับ เด็กๆ อุปกรณ์ก็หาง่ายๆนะครับ ในบ้านเราก็มีครับ หนึ่งก็มีขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำ สองมีน้ำมันพืชครับ ในบ้านเด็กก็มีอยู่แล้วนะครับ
บอกวันเล็ก
สามมีสีผสมอาหารนะครับ หรือสีน้ำหมึกก็ได้นะครับ เด็กๆครับ ไปน้ำเปล่านะครับ เด็กครับ เรามาเริ่มการทดลองเลยนะครับ เด็กๆครับ ไปเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เทน้ำใส่ในขวดเปล่านะครับ ประมาณครึ่งขวดครับ ต่อไปเทสีน้ำเงินนะครับ ลงไปในขวดน้ำนะครับ ที่เราเทไว้นะครับ ร้อยแล้วนะครับ เด็กๆก็เขย่านิดหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ให้น้ำกับสีผสมกันก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเทน้ำมันพืชนะครับลงไปในขวดน้ำให้เต็มเลยนะครับประมาณ อของที่เราปิดฝาขวดเลยนะครับ เด็กๆสังเกตด้วยนะครับว่าน้ำมันพืชที่เทลงไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับเอาตั้งไว้ก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าน้ำมันพืชจะอยู่ด้านบนนะครับเด็กๆไม่ลงไปในน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันพืชมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะครับเลยไม่ลงไปผสมในน้ำได้นะครับ
แต่เราจะสร้างคลื่นทะเลได้อย่างไรล่ะคะครูเทน
อ๋อไม่ยากครับคุณครูประกิมครับ ก็แค่เราโยกโยกโยกเข้าไปโยกโยกโยกเข้าไปโยกโยกโยกเข้าไปได้แล้วครับ ล้อเล่นครับเราเด็กๆก็ดูนะครับคุณครูก็จะจับขวดน้ำขึ้นมานะครับอ่า นี่ดูนะครับคุณครูจะโยกขวดนะครับ อ่าเห็นคลื่นทะเลไหมครับ อ่าเด็กๆเห็นคลื่นทะเลด้านบนไหมครับ
ว้าวว้าวสุดยอดไปเลยค่ะครูเทน กิจกรรมก็ง่ายง่ายแถมอุปกรณ์ก็หาได้ในท้องถิ่นเราอีกครูเนียถูกใจสิ่งนี้จริงๆค่ะ
งั้นเราไปเปลี่ยนชุดไปทะเลกันค่ะ พร้อมไหมยังคะคุณเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวงั้นรอครูเทนด้วยนะครับ ขอเปลี่ยนชุดก่อน
เฮ้ย ครูเทน ครูเทนจะแต่งชุดแบบนี้ไปไม่ได้นะคะเนี่ย
งั้นเหรอครับงั้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูเทนเปลี่ยนชุดก่อน
โอเคค่ะ
อ่า ทุกคนชุดพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่างั้นเราไปทะเลกันเลยค่ะไปกันเลย โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ และในท้องทะเลและในท้อง งทะเลหาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเลอยู่ในท้องทะเลโอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ และในท้องทะเลและในท้องทะเลหาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเลอยู่ในท้องทะเล
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมในวันนี้สนุกหรือเปล่าคะ ถ้าสนุกเด็กๆอย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมการทดลองที่บ้าน และเต้นประกอบท่าทางเพลงโอทะเลแสนงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย